เข้าสู่ในช่วงของหัวหน้าผู้นำทีมงานระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชน นี่คือสองพระเอกหนุ่มยอดกตัญญูส่งมาที่พระเอกหนุ่มผู้พี่ ว่าที่ร้อยตรีเปียสุพิศักดิ์พลล้ำครับ นำพาผู้สูง นี่คือคุณเทพภักดีพลล้ำครับ
ละเขียวเอ้ย ไปใส่นอนอลา ให้คืนมาสาพี ว่า โอ้เขียวจ้า เขียวจ้า คืนมา ปากอายที่สายอ่อน วอนวอนนา นานวลนวลเอ้ คนงามเอ้ยคนงามเอ้ยคนงามเอ้ย สวัสดีครับ จากไปเมื่อเดือนกุมภาเจ้าจากบ้านนา อำลาบ้าน ลาบ้านบ่เห็นกลับน้องอนงหลอกให้อ้ายงงรอท่าจนจอยให้อ้ายคอยตั้งแต่เดือนห้าให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ ปิดจอยเลยบ่เห็นหอใจที่ยืนห้องให้คืนมาสาเขียวเอ้ย โอ้ยนอนายนอนายใช่อ่อนเสียงบอลปัญหาเป็นเวลาหลายเดือนกันมาหลายมือคือมันข้าเลยหนีหน้านี่ให้คือมันข้าเลยหนีหน้านี่ให้ในนี้ไกลจากบ้านนางมือบ่เมื่อให้เราเมื่อคิดว่าสงสารคอยว่าจะกลับส่งมาทั้งปีตัวคนนี้มันเต็มที่เบื่อตาตัวคนนี้มันเต็มที่เบื่อตาเขาจะบอกขึ้นมาจะจะมุมพอเป็นรักตายกินบ่เหลือเห็นเดือนหน้าคิดว่าสงสารคอยว่าจะกลับหวนขึ้นทั้งบ้านนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวนั่นในมือที่เธอหนีไปเที่ยวสิว่าน้องเขียวนั้นก็คุณคือปืนนั้นเห็นมือพ่อบานออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงกับไปที่ตัวทรงไปซอยซ่องเอาไว้ใบสีหน้าพุทธาปิดข้างหนึ่งใบสีหน้าพุทธาปิดข้างหนึ่งใบสีเป็นเบิร์เอกลักษณ์บอกไว้และจำได้ง่ายดีบ่ได้เขียวเกิดมาในชาตินี้ชาตินี้สิว่าอยู่บ่โดนได้ขอลาคนอยู่บนฟ้า กลับมาสะดือเขียวดื้อที่ต้องการเธอให้คืนมา พี่ถึงเขียวนามสกุลพี่หอยดำเหมือนหมียังรักซึ้งตรึงใจ ไผว่าน้องที่หายสำหรับอายบ่เคยได้ตัวเลย รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอินหาจนเสียงเหลือน้องได้ยินเด้อบ่ยืนมา ไอ้สาลาพี่เตรียมเงินตาน้องของมันแม่ลอยบ่ได้เกี่ยวมาเป็นแม่ประคำน้อยชีวิตคอยต้องมอยละแม่นตาย ใจวันโลเสียงรับไปส่งใจวันโลเสียงรับไปส่งให้น้องกลับขึ้นทงขึ้นมาบักไอ้ยะไม้มาหังกันเขียวตอนนั้นเป็นหนึ่งในใจบ่มีไผมาป้านสำเขียวคนนี้ เจ้าผู้ดี น้องแฟนอาย น้องแฟนอายเออ ครับขอบคุณขอบคุณเลยล่ะครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องผู้มีพระคุณกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์และมีพระคุณกับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับมื้อนี้ร่วมพลังพอลูกนะครับก็ครับอาร่วมจิตร่วมใจมามอบความสุขความสำราญให้กับพี่กับน้องนะครับโอ้จะเชื่อปีนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังเสียหยุดพักประแดงโปรโมชั่นนะครับที่โอกาสพอกับลูกได้มีโอกาสได้มากินข้าวน้ำกันว่าปกติแล้วไปไผไปมั่น <laughs> ครับแต่ว่า คันเสียยุทธบ่เฮ็ด ทางท็อปไลน์ก็เสียว่าเอาลูกพอมาเบิดทุกคณะแปดคณะเอามาร่วมกันให้เบิดว่าซั่น
นะครับออกสาขาไปนะครับผลิตลูกเต้าให้พี่น้องซอยเชียร์ซอยสนุนพี่น้องเด้อโดยเฉพาะล่าสุดดีครับนายเอก เสียงเจ้าเต้าสุกัญญาพี่น้องฤดูกาลนา
ครับแม่นครับ
ให้กำลังใจกับลูกกับเต้านะครับเพราะว่าตั้งไปว่า สิผลิตบุคลากรของระเบียบออกไปนี่ตั้งเป้าให้ได้ครบสิบเก้าคณะ
ป้าสิบเก้าคณะ
เออพอสิบเก้าคณะระเบียบปฏิยุบวงแบบ
โอ้
พอไปบ่ไหวแล้ว ครับดีใจขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอาจังสิละพี่น้อง มาให้กำลังใจกันหลายๆเป็นการสนับสนุนนะครับศิลปะพื้นบ้านของเฮา บ่จำเป็นต้องไประเบียบหรือใจกันแล้วนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ขอให้เป็นศิลปะบ้านเฮาทุกคณะให้พี่น้องมาซอยเป็นแรงเชื่อแรงใจกันจังสิละเป็นการสนับสนุนให้ศิลปะเฮาจีรังยั่งยืนบ่ให้หายสาบสูญนะครับ
ครับผม
โดยเฉพาะมื้อนี้ขอออกตัวนะครับใกล้จะเป็นฤดูกาลแล้วนะครับว่าจะเป็นแดนเซอร์กระบางตา โดยเฉพาะผู้ยิ่งนะครับติดทหารพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะพิธีกรนะครับพิธีกรไอ้สูงๆไม่ได้มากมึงนะ
ว่าได้สูงเล่าเตี้ยได้พอ ไม่อยากพอไม่พอดังอีกทีเดี๋ยวมือดิกูจะเรียกไม่เบอร์ซีให้ได้มือดิ
ดังโยครับก็เพราะเป็นอย่างชื่อว่าอ่ามื้อนี้เป็นการอ่ามอบความสุข
ครับพ่อครับ
เขาบ่ได้เป็นทางการเขาบ่ได้แข่งขันเขาบ่ได้ประชันอีหยังทั้งสิ้น
แมนครับพ่อ
เพียงแต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมกันสองคณะหรือสามคณะนะครับเพิ่นก็เลยเอามาว่าบางเทื่ออ่ามันต้องได้แยกกันไปเบิ่งอ่ะ
ครับ
มื้อนี้เอามาหมองเดียวเห็นทั้งพ่อทั้งลูก
แมนครับ
เห็นเบิดทุกคนทุกคนเห็นทั้งพ่อเห็นทั้งลูกเห็นทั้งลูกไผ่
โอ้เห็นเบิดทุกคนเลย
จากน้อยไอ้ไม่ก็สิมา
ไม่ไปจะรีบครับ
แม่น
โอ้ ครบทีมได้ป่ะนี่
ว่าว่า ว่าเป็นว่าจะนางเอกเก่าไม่ไม่ sample ให้พี่น้องเบิ่งกับดนตรีนางเอกเก่าให้ยายดนตรีสร้างนะครับว่า sample ว่าสำเนียงเสียงหมอลำสมัยก่อน
ครับ
ที่คนชื่นชอบเป็นจังซี่นะครับคิดว่าจังซี่พี่น้องนะครับบุคลากรของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์แยกย้ายกันไปเติบโตในสาขาศิลปะ ก็เลยคิดว่าห้าเทียระเบียบนะครับเฮ็ดหมอลำ festival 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 เอาลูกเอาเต้าแปดคณะเนี่ยไปยืนกับพี่น้องสนับสนุนว่าพี่น้อง
สนับสนุน
โอ้ได้ยินข่าวแว่วๆได้พี่น้องพ่อเปียว่าตอนนี้กำลังถมทีลานม่วงมั่งอีกครับพ่อเปียว่าเทศอ่าลานม่วงมั่งเฟสติวัลนะครับผม
สิบ่เจ็บสิบ่เจ็บเป็นพันคือเพิ่นดอก
แม่นบอ บอเก็บเท่าไหร่พอ
เออ เออเดี๋ยวจะเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ย
ซื้อบัตรเจ็ดสิบห้าบาทเบิกสามคณะ
อ่ะต่อไปนะครับสิ้นเดือนนี้กับสีเมียวล่ำนะครับหลายๆคณะทยอยเข้ามาในกรุงเทพนะครับเพราะว่าถ้ามาเฮากับบุญบั้งไฟก็เริ่มบ่จัดแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่อยจุดบั้งไฟไง
ครับ แม่นละครับผม
เพิ่นก็บ่ได้จานฉะนั้นก็เลยมาเยี่ยมมายามพี่น้องอีกประมาณเดือนเศษๆพี่น้องแต่ว่าทีมงานก็จะเหลือพฤษภากับมิถุนายนยี่สิบสองก็จะเป็นปิดฤดูกาลนะครับ
ครับ ยืนยันเมื่อปีฤดูกาลนะพ่อวันเที่ยวไหนครับ
ยี่สิบเอ็ดที่ยี่สิบสองนะ
ยี่สิบเอ็ดครับพ่อ
เย่หลังจากนั้นก็สิปรับปรุงผลงานการแสดงที่พี่น้องเห็นอยู่มือนี้นะครับปิดตำนานผลงานการแสดงทุกสิ่งทุกอย่างไว้แค่นี้ปีหน้าฤดูกาลหน้าเบิ้งเวอร์ชันใหม่
ครับผม
ความเปลี่ยนแปลงของแต่ละคณะของระเบียบสิเป็นยังไงพี่น้องค่อยติดตามกันแล้วกันนะครับผม
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าพ่อเอเอาได้ยินข่าวพ่อสปอยในเพจว่าซิมีนางเอกใหม่บอกครับพ่อ
กะบ่แม่นไม่บ่แม่นน้องไม้ผู้ชุมแพเด้แล้วก็บ่แม่นไม้พัชรี
ผู้ใดแต่ละพ่อ
ครับกับลูกสาวนะครับกับเดี๋ยวสิซื้อว่าจังไดทั้งบ้านเมืองไหนพ่อก็บ่ได้ถามอยู่
ผมก็ไม่รู้กันยังไม่ได้ถามข้อมูลกันเลย
แต่ว่าครับว่าใจมักอยากเป็นหมอลำอยู่เอาก็อยากเป็นหมอลำกะลองมาหาประสบการณ์เบิ่งลูกครับเกิดว่าอ่าไปได้ไปเป็นกะอยู่ก็พอก็เลยบอกกันประมาณนี้นะพี่น้องครับพยายามว่าด้วยว่าอ่าพันเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอยากให้เพิ่นมาสัมผัสชีวิตหมอลำก่อนเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เกิดมาจากชีวิตหมอลำนะครับเพิ่นเกิดมาสายรองนะครับรองก็บ่แม่นรองสายหมอลำโดยเฉพาะนะครับผมแต่ว่าใจมักลูกอีสานนะครับใจมัก